สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งโชคเจริญฟาร์มครับ ช่างโยครับ แว่นหลวม แว่นโหว่ แว่นมีรู แว่นมีรอย แว่นกระเทาะ
เกี่ยวอะไรกัน
เอา มื้อนี้เพิ่นมางม ไอ้อิหยังก็ล่ะ งมปลา พุ้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ว่าซั่น
โอ้โห ครับผม
เออ
สุดจัดประหลัดบอกอีกแล้ว รอติดตาม
เสด็จบ้อง เสด็จบ้อง ปลาค่อบ่
บ่เร็ว ใหญ่แล้ว
ฮะ ปาดเบิ่งทีละพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง โอ้ ตีโท พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ ตัวส่ำ 2 นิ้วตัวนี้ เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง เอา หนึ่งแต้มนะครับ หนึ่งแต้มนะ เอา
อีกหนึ่งแต้มแล้วครับผม
เอา เอา อุ้ยอีกแล้ว อุ้ยอีกแล้ว พุ้นน่ะ มุดอีกแล้ว เห็นบ่
ตั้งไหนวะ
แต่หลุดเสียนี่ตัวใหญ่แท้เด้ เออ เออ อีกแล้ว
โอ้ย มาตรฐานอีกแล้วครับผม รอติดตามครับผม
บ่อปลาเลี้ยงครับ บ่อปลาเลี้ยง ฮะ ปลาดุก ปลาดุก
My God.
คอดุกคอเข็ง
บอกแนวใด
เอา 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 ฮือเลยครับ เออ ตอดแล้ว ตอดแล้ว ตอดยุบยุบ ปลดยากนะครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวนี้เพิ่นว่าตัวใหญ่แฮง
โอ้ จะใหญ่บ่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวโซ่หางก่อน อันดับแรก
โอ้ย โซ่หางมาสิ พุ้นน่ะ โซ่หาง เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งก่อน ป๊าด ติโท พุ้นน่ะ ตัวนี้ตัวส่ำ 3 นิ้วอยู่ เอาเบิ่ง เดี๋ยวหลุดมือก็สิว่าใหญ่แฮงเด้นี่ พุ้นน่ะ เอาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิมุดให้เบิ่ง
ว่าอยู่นอกแหแล้ว
ใหญ่แฮงว่าติ ตัวใดมันหลุด เปิ้นน่ะ ตัวใดหลุดนี่ใหญ่แฮงว่าซั่นซะ เอา เอาเบิ่งครับ
ไปไสละบัดนี้ โอ้ โยกจังแหแหม
นี่นะครับ บรรยากาศโดยรอบหนอง
ตัวนี้แฮงใหญ่แฮงครับผม
มีอันเลี้ยงเป็ดใส่น้ำ ผู้กินก็กิน <laughs> ตัวซ้ำนี่ปมือนี่
แต้มที่สองมันวางหันน่ะ
แต้มที่สอง แต้มที่สอง
รอติดตามแต้มที่สามครับผม โอ้ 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 my god
โอ้ โอ้น่ะ โอ้น่ะ my god
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ แต้มที่สามมาแล้วครับ แต้มที่สามมาอีกแล้วสำหรับว่านนี้
เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง
วิ มา เอามา ครับ โซ่แล้วครับผม เอ้ย เห็นบ่ครับ เห็นบ่
โอ้ โอ้ เอาเบิ่ง
ใหญ่เนาะ
โอ้น่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวไป มาเอาอีกก่อน
โอ้ โอ้ มาเอาอีกก่อนว่าซั่น ว้าว นั่น เอาเก็บเล็กผสมหน่อย เอาเปิดตลาด เอาตัวหน่อยอย่าไปเอามันเถาะ ไว้แต่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อีกเดือนหน้าค่อยมาตึกใหม่
บ่ต้อมพลาดแล้ว บ่ต้อม
ชวนช่างต้อมมานำบ่
บ่ เบาอยู่นี่ล่ะ
บ่
ตึกปลา
เอา เอาเบิ่ง ปลดอีกแล้วครับ ปลดอีกแล้ว
ปลดอีกแล้วครับผมตัวนี้ บ่ใหญ่ครับ ผมสิปล่อยมันครับตัวนี้ เอาไว้ให้ไปเซิงทางหน้า
เออ โอ้
อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อจะบ่ได้คิดอันนั้นพลาดคลิปต่อไปนะครับ
<laughs>
เพื่อเป็นกำลังแรงและกำลังใจ
โอ้ กำแรง
แรงกำลังใจ
โอ้น่ะ ป้อน่ะ ตัวน้อยฟาดถิ่มบ่เอาอีกต่างหาก
ว่านแหบ่แตกเหียคือป้าเว้ย
โอ้ หนองเพิ่นหนองบักใหญ่เด้อครับนี่ โอ้น่ะ เพิ่นเลี้ยงปลานิลไว้ ผู้ใดสิมาลักกะเอิ้นผมก่อนเด้อครับ <laughs> ผมสิได้พามาถืก <laughs> ลี้ลับแฮงในถนนเพื่อสิเข้ามาได้นี่
มาสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้นะครับ ลองถือปืนเด้
<laughs> ตายตายกูตาย ได้ถือปืนเลยบ่
ยัง
เอ้า พ่อใหญ่แล้ว โอ้ย พ่อใหญ่เฮ็ดหลุดมือโตกอย่างใหญ่เลยว่าหั่น ตัวใดหลุดนี่ใหญ่อีหลี อ้าว มาเบิ่งเด้อครับ จักหน่อยสิเอาขึ้นมาบักอย่างใหญ่เลยนี่ โอ้ย เอ้า กำลังปลดอยู่ครับ กำลังปลด โอ้ ฮูหนูก็มีได้นี่ หำ ฮูหนูก็มีได้นี่ โอ้ หนูอ้อมหนอง ฮึบ อ้าวน่ะ โอ้ย แต่พี่น้องครับ ผู้ใดบ่เคยเห็น อันอาบน้ำให้หมาดำ มาเบิ่งทางนี้ ทั้งหมาดำทั้งหมาแดง เอา พู้นน่ะ ถืกฮอดปลาหลด เมื่อกี้ล่ะ หอบใจโซ่ๆ เลยนี่
หอบใจโซ่
เบิ่งครับ วิธีปลดแหที่ถูกต้องครับ เมื่อกี้ล่ะ โอ้ คุณน่ะ
ว่าวิธีปลดแห
พู้นน่ะ พู้นน่ะ
ปลดบ่ออกดึงเลยครับ ดึงให้มันขาดไปเลย
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่บัดนี้
<laughs> เบิ่งทรงนี่สิบ่แม่นหมาดำนะครับ ตัวนี้หมาแดงครับ
มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งต้องทำคลิปให้ได้สามสี่คลิป เฮ็ดหยังก็ได้ งมบ่หอกบ่หอยไปซะ
เร็วๆ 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 นี่ครับวิธีกำลังสิหว่านแห เขาต้องจับซ้ายจับขวา ยื่นซ้ายยื่นขวา ปุดกำมับ เห็นบ่นั่น
งะออกบัดนี้
เออ งะขาเอาหน้าสู้
หว่านบัดนี้
คือหยัง งะขาหน้าสู้คือหยัง ใส่แว่น เอา สาม สี่ เอา เอาใหญ่ใส่ก่อน ฮึบ เออ เอาเบิ่ง พ่อเฒ่ากับลูกเขยเบิ่งไง <laughs> เอาเบิ่ง
จับปลามือเปล่าครับผม บ่ถืกแหครับ โอ้ย
โอ้ น่ะ โอ้ ไป เบิ่งซ่องลูกเขย ลูกเขยสิเก่งกว่าพ่อเฒ่าเลยมื้อนี้
แน่นอน แน่นอน
โอ้ น่ะ เอาเบิ่ง บางหนึ่งอยู่ในแห อยู่นอกแห
นอกแห
โอ้ เออ แล้วบาดนี้
รอติดตามครับผม บ่ใหญ่เว้ยตัวนี้
ปล่อย ปล่อย
ใส่
ใหญ่กว่าตัวนั้นก็บ่จัก หรือสิใหญ่กว่าตัวนี้ก็บ่จัก
ใส่ เบิ่ง เบิ่ง เป็นตาปล่อยบ่ ปล่อยมันซะ
ปล่อยมันหยัง ปล่อยมันก็ตายคือเก่า
โอ้ย มันอยู่ในแห นอกแหดิ
มุดเนี่ยติล่ะ
แม่นอยู่ ป้านึกว่าฝนสิตกนี่สิดีอยู่พอเดียว
ป้ามันคือหิน นี่ขี้ต้มว่ะ
กระดุดแล้วเนาะ
โอ้ เอาอีกแล้วครับ โอ้ ปล่อย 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 บ่คือ บ่คือ เอา เอา
ครับ ไง ไง ไง
เอาแล้วครับ เอาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
นี่สิหาปลาดุกมาปล่อย
หาปลาดุกปลาอัน
โอ้ย ต่อหันไอตัน
เล่นห่างๆ ต่อแน่
เล่นห่างๆ ต่อแน่ว่าซั่น
ได้แล้วบ่
จัก มีสิดีอยู่ พ่อเฒ่าต้องลูกเขย
ใหญ่อยู่มา
ใหญ่อยู่บ่
ใหญ่ได้แดงจึ่งขึ่งไหม
แม่ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้เพิ่นนำแน่ครับ ขอบคุณครับ